เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมนะบางทีเราถึงวนเวียนอยู่กับการให้อภัยใครบางคนที่ทำร้ายเราซ้ำๆทั้งที่มันก็เจ็บปวดทุกครั้งอะ
เป็นคำถามที่ตรงใจใครหลายคนเลยนะคะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นนี้กันครับ จากชุดคิดข้อความที่น่าสนใจชุดหนึ่งที่ได้รับมา ซึ่งพยายามจะคลี่คลายเหตุผลเบื้องหลังความรู้สึกนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ จะพาไปสำรวจกลไกทางใจ แล้วก็อารมณ์ที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังการให้อภัยซ้ำๆ ทั้งที่เราเองก็เจ็บปวดอยู่เหมือนกัน
ครับ มาเริ่มกันที่มุมแรกเลยที่เนื้อหาเขาชี้ไว้น่าสนใจมาก คือหลายครั้งที่การให้อภัยเนี่ยมันไม่ได้เกิดเพราะอีกฝ่ายดีขึ้น หรือว่าสำนึกผิดจริง ๆ นะครับ
อืม
แต่เป็นเพราะข้างในลึกๆของเราเองที่ยังรักยังหวังอยู่
ยังหวังว่าเขาจะเปลี่ยน
ใช่ครับ ยังหวังว่าเขาจะเปลี่ยนทั้งๆที่อาจจะไม่มีสัญญาณอะไรเลย มันเหมือนเรากำลังแบบว่าหลอกตัวเองนิดๆหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะมองอย่างนั้นได้ค่ะในทางจิตวิทยา บางทีก็มองว่านี่อาจเป็นรูปแบบหนึ่งของ
กลไกป้องกันตัวเอง
defense mechanism อะค่ะ คือวิธีที่จิตใจเราพยายามจะรับมือกับความจริงที่มันเจ็บปวด หรืออาจจะเป็นความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้
แม้ต้องแลกด้วยความเจ็บของตัวเอง
ใช่ค่ะ แม้ว่าจะหมายถึงการต้องแบกรับความเจ็บปวดไว้เองก็ตาม
เข้าใจเลยครับ และมันมีอีกมุมที่เนื้อหาชี้ให้เห็นคือ บางทีการให้อภัยซ้ำๆเนี่ย มันอาจไม่ได้มาจากความรักหรือความหวังอย่างเดียว
ค่ะ
แต่อาจจะมาจากความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆ
อ๋อ ความกลัว
เช่น กลัวการอยู่คนเดียว กลัวความว่างเปล่า หรือแม้จะกลัวการสูญเสียความคุ้นเคยไป ประเด็นนี้น่าคิดนะครับ
ความกลัวพวกนี้มีอิทธิพลสูงมากนะคะ มันสามารถตรึงเราไว้ในสถานการณ์ที่ทำร้ายเราซ้ำๆได้เลย เพียงเพราะว่าเรากลัวสิ่งที่อยู่อีกด้านของการเปลี่ยนแปลงมากกว่า อย่างเช่น กลัวความไม่แน่นอน กลัวความโดดเดี่ยวที่จะตามมาถ้าเราเลือกเดินออกมา
นั่นสินะครับ ความเจ็บปวดที่คุ้นเคย บางทีมันก็น่ากลัวน้อยกว่าความว่างเปล่าที่ไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็นำไปสู่อีกวงจรที่เนื้อหาพูดถึง คือเรื่องของความคาดหวังกับความผิดหวัง
วงจรนี้
เราเผลอหวังอยู่ลึกๆว่าการให้อภัยของเราครั้งนี้แหละ จะทำให้เขาเห็นค่าเรามากขึ้น รักเรามากขึ้น
อืม
แต่พอเขาทำผิดซ้ำอีก ผลก็คือเรากลับมาผิดหวังอีกครั้ง ตอกย้ำความรู้สึกเดิมๆ
ค่ะ วงจรความคาดหวังผิดหวังซ้ำซากนี่แหละค่ะ ที่มันกัดกร่อนความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองไปทีละน้อยทีละน้อย แล้วก็น่าสนใจว่ารูปแบบเนี้ยมันสามารถฝังลึกจนกลายเป็นเรื่องเกือบจะปกติในความสัมพันธ์นั้นๆได้เลย
โอ้โห ฟังดูแย่เลยนะครับ แล้วในเนื้อหามีการเปรียบเทียบที่ผมว่าเห็นภาพชัดมาก เขาบอกว่า การให้อภัยโดยที่อีกฝ่ายไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเลย มันไม่ต่างอะไรกับการที่เรายอมเปิดแผลเดิมให้เลือดไหลซ้ำแล้วซ้ำเล่า
โอ้โห
เห็นภาพเลยครับ
มันเจ็บนะ แต่เราก็ยังทำ การสะสมบาดแผลทางใจแบบนี้ซ้ำๆนะคะ มันจะค่อยๆก่อตัวเป็นรอยแผลเป็นทางอารมณ์
Emotional scar.
ซึ่งต่างจากแผลทางกายตรงที่มันมักจะมองไม่เห็น แต่กลับส่งผลกระทบต่อความรู้สึกนึกคิด แล้วก็พฤติกรรมของเราในระยะยาวได้ลึกซึ้งกว่ามาก
ฟังดูเหมือนทางตันเลยนะครับ แต่ในเนื้อหาก็มีเสนอทางออกไว้นะครับ เขาบอกว่าจุดเปลี่ยนอาจจะอยู่ที่การเปลี่ยนจุดโฟกัส
เปลี่ยนโฟกัสยังไงอะคะ
จากการพยายามจะให้อภัยเขาคนนั้นนะครับ มาเป็นการหันกลับมาให้อภัยตัวเองแทน
อ๋อ ให้อภัยตัวเอง การให้อภัยตัวเองในบริบทนี้มันคือการยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ยอมรับว่าเราเคยเจ็บ เคยตัดสินใจผิดพลาดไป หรือว่าเคยรักคนที่ไม่คู่ควร หรือเคยกลัวเกินกว่าจะก้าวออกมา ไม่ใช่การไปกล่าวโทษตัวเองซ้ำๆนะคะ
แต่เป็นการยอมรับ
ใช่ค่ะ เป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของความรู้สึกผิด ความเสียใจในอดีต เพื่อที่เราจะได้เดินหน้าต่อไปได้จริง ๆ
เงินก็หมายความว่าการให้อภัยที่แท้จริงในมุมมองนี้ อาจจะไม่ใช่การต้องกลับไปคืนดี
หรือต้องอยู่ในสถานการณ์เดิม ๆ ที่ทำร้ายเรา
ถูกต้องเลยค่ะ แก่นสำคัญมันอยู่ที่การปล่อยวาง
ปล่อยวาง
ปล่อยวางความรู้สึกหนักๆ เช่น ความโกรธ ความแค้น ความเจ็บปวด และที่สำคัญเลยคือการเลือกที่จะพาตัวเองออกมาสู่พื้นที่ที่ปลอดภัย ปกป้องหัวใจตัวเองไม่ให้ต้องเจ็บซ้ำๆอีก นี่คือการให้อภัยที่เน้นการเยียวยา แล้วก็ให้เกียรติตัวเองเป็นอันดับแรกค่ะ
โห ชัดเจนมากครับ การทำความเข้าใจเบื้องลึกเบื้องหลังของการให้อภัยซ้ำๆแบบที่เราคุยกันวันนี้ จากมุมมองในเนื้อหาที่ได้รับมานี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ที่จะช่วยให้เรามองเห็นทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเองได้
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายชวนให้ลองไปคิดต่อกันดูนะคะ ว่าถ้าเราลองเปลี่ยนพลังงาน จากการพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่น หรือรอคอยการให้อภัยจากเขา มาเป็นการฝึกฝนที่จะให้อภัย แล้วก็เมตตาต่อตนเองอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย พลังนั้นจะสามารถปลดล็อกการเยียวยาจากข้างใน แล้วก็เปิดประตูสู่เส้นทางชีวิตบทใหม่ ที่เราเป็นคนเลือกเองได้อย่างไรบ้าง บางทีการให้อภัยตัวเองอาจจะเป็นการให้อภัยที่ทรงพลัง แล้วก็จำเป็นที่สุดก็ได้ค่ะ